สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่เกม Top eleven กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งคลิปนี้เราจะมา อธิบายความสามารถพิเศษของนักเตะและว่านักและอธิบายอีกว่านักเตะคนไหนถึงจะเหมาะกับความสามารถพิเศษอันไหนนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เราจะมาลงลึก ด้วยว่านักเตะคนไหนเหมาะกับความสามารถอะไรนะครับถึงจะทำให้เขานั้นมีประสิทธิภาพในการเล่น ออกมามากยิ่งขึ้นและช่วยทีมเราได้มากแค่ไหนนะครับผมอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม มา หน้า เดี๋ยวผมใช้ทีมผมอ้างอิงกับพวก skill กันนะครับผมพวกความสามารถพิเศษนะเริ่มต้นผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูจะมีความสามารถให้ ฝึกนะครับสองอย่างนั่นก็คือความสามารถในการเล่นกองความสามารถในการสกัดกองหน้าตัวเป้ากับการเซฟจุดโทษซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำผมแนะนำให้เป็นการสกัดกองหน้าตัวเป้าอยู่ดีกว่านะหรือไอที่นักเตะเนี่ยที่นักเตะที่ผมใช้อยู่นะ ที่นักเตะที่ผมมีอยู่ก็คือการสกัดกองหน้าตัวเป้าซึ่ง แต่ละความสามารถนั้นก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะช่วยมีผลต่อเกมการแข่งขันแต่ที่ผมให้ประตูเนี่ยแนะนำว่าเป็นสกัดกองหน้าตัวเป้าดีกว่ากับการเซฟจุดโทษเนี่ยเพราะว่า เกม Top eleven นั้นการแข่งขันเขาแข่งจบแค่เก้าสิบนาทีไม่มีการต่อเวลาไม่มีการดวลจุดโทษเหมือนในชีวิตจริงนะครับเพราะฉะนั้นการเซฟจุดโทษในเก้าสิบนาทีนั้นในมันมีความเป็นไปได้ยากมากที่จะเกิดขึ้นหรือก็เรียกง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าถ้ามีการแข่งขันสักสิบเกมมันจะมีการเซฟจุดโทษหรือการได้ยิงจุดโทษเพียงแค่ไม่กี่เกมเท่านั้นเองหรือเผลอๆแค่เกมเดียวในสิบอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นกับแต่ถ้าเป็นความสามารถในการสกัดกองหน้าตัวเป้ามันคือตลอดเวลามันคือตลอดเก้าสิบนาทีมันคือทุกแมตช์เพราะว่าถ้าคือทุกทีมอ่ะมันต้องมีกองหน้าอ่าเอาง่ายๆทุกทีมมันจะต้องมีกองหน้าที่คอยสกัด คอยมา เล่นอยู่แล้วคือแม่งทีมไหนหรอกไม่ทีมไม่มีทีมไหนหรอกที่ไม่มีกองหน้าอ่ะเอาง่ายๆเถอะคือถ้าเขาบุกมาเราก็ถ้าแบบผู้รักษาประตูเรามีความสามารถนี้ความสามารถในการสกัดกองหน้าตัวเป้านี่ก็สามารถช่วยเขา สกัด การเล่นของกองหน้าเขาได้ด้วยนะครับผมซึ่งคุณสมบัติที่ผมจะแนะนำนะก็จะมีการสื่อสารนะการสื่อสารไอที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ติ๊กให้ดูนะ นี่การสื่อสาร การสื่อสารก็ทำให้เขาสามารถสื่อสารกับผู้เล่นคนอื่นๆได้ไงมันทำให้เขาแบบ สามารถคุมเกมคุมจังหวะได้ด้วยนะครับแล้วก็อันต่อมาก็คือ อันต่อมาก็คือการพุ่งออกการพุ่งออกนี่ซ้ำก็คือการเซฟการปัดบอล อ่าใช้ได้กับทุกรูปแบบนะไม่ว่าการยิงแบบไหนก็ช่างก็สามารถ ถ้าเยอะๆไว้ก่อนก็จะดีมากเลยนะครับผมอ่า อันต่อมาก็คือความคล่องตัวความคล่องตัว ความคล่องตัวก็คืออันนี้อ่านี่ความคล่องตัวนี้ มันจะทำให้นักเตะของเรานั้นผู้รักษาประตูของเรานั้นมีความคล่องแคล่วสามารถขยับเขยื้อนแบบต่างๆนานาได้อย่างอิสระนะครับผมก็จะช่วยด้วยนะครับผม ซึ่ง ถ้ามีถ้าเรามาบวกกับความสามารถในการสกัดกองหน้าตัวเป้าก็ทำให้เขานั้นสามารถจัดการกับกองหน้าของฝั่งตรงข้ามได้ดีด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ผมขอแนะนำ มันอันต่อมาอันต่อมาก็คือตำแหน่งแบ็คแบ็คซ้ายแบ็คขวาจะใช้ ความสามารถพิเศษคล้ายๆกันนะครับผม อ่าตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะจะใช้ความสามารถพิเศษคล้ายๆกันหรือไม่ก็อันเดียวกันเลยเพราะว่ามันตอนที่เราจะฝึกในตำแหน่งเซนเตอร์หรือตำแหน่งแบ็กหรือตำแหน่งไหนก็ช่างมันจะให้ฝึก มีให้ฝึกเยอะแยะมากมายแต่มันก็จะมีอันที่แต่ละอันอาจจะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นก็ได้แต่ถ้าตำแหน่งแบ็คผมขอแนะนำให้ฝึกกำแพงดีกว่าเพราะว่าเวลาเราเล่นเวลาเราเสียลูกที่เป็นลูกนิ่ง หรือลูกตั้งเตะถ้าเราให้แบ็คไปประกบหรือให้ไปให้แบ็คไปยืนเป็นกำแพงเนี่ยมันจะช่วยสกัดการ ยิงฟรีคิกของเขาได้ด้วยทำให้เขายิงได้ยากขึ้นหรือยิงลูกตั้งเตะได้ยากขึ้นเพราะว่าแต่ละความสามารถนี้ก็จะได้มีทั้งข้อดีข้อเสียหรือว่ามีผลต่อเกมด้วยนะความสามารถพิเศษมีผลต่อเกมด้วยนะครับคือถ้าใครเป็นคนที่เล่น top eleven มาสักพักใหญ่ๆแล้วก็จะเข้าใจดีว่า ไอความสามารถพิเศษนี้มันทำให้เราปวดหัวได้เลยก็ทำให้เราปวดหัวได้เลยนะครับผมในบางเกมนะถ้าบางเกมเนี่ยคือแบบถ้าโชคดีความสามารถพิเศษมันอาจจะช่วยเราก็ได้นะแต่บางทีฝ่ายตรงข้ามก็ใช้ได้เหมือนกันนะ มันก็ทำให้เราปวดหัวได้เช่นกันนะแต่ถ้าแบ็คเนี่ยผมแนะนำให้เป็นกำแพงดีกว่า เพราะเขาตัวไม่ตัวแต่ละคนก็จะไม่ได้ตัวสูงนะอันนี้อันนี้ผมเซนเตอร์นี่เป็นแบ็คของผมตัวสูงเฉยๆนะแต่ให้ไปยืนกำแพงนี่ดีกว่าแต่ถ้าเซนเตอร์อ่ะเดี๋ยวมาดูที่เซนเตอร์ มาดูที่เซนเตอร์อ่ะเซนเตอร์เซนเตอร์เนี่ยผมขอมันก็มีการฝึกหลายอย่างนะในความสามารถพิเศษอ่ากำแพงก็ได้แต่ถ้าจะให้แนะนำที่สุดผมขอแนะนำอันนี้อ่าเป็นสกัดบอลทางอากาศซึ่ง เซนเตอร์เนี้ยเหมาะที่สุดแล้วกับ ความสามารถพิเศษในการสกัดบอลทางอากาศเพราะว่าเขาเป็นคนที่ตัวสูงแต่บางคนก็อาจจะเป็นตัวไม่สูงนะตัวไม่สูงแต่ว่าตัวไม่สูงยิ่งยิ่งต้องมีความสามารถพิเศษในการสกัดบอลทางอากาศเพราะจะทำให้เขาเคลียร์ลูกยากๆเวลาที่เราเสียลูกตั้งเตะหรือเรียกหรือลูกเตะมุมก็ได้นะครับผมไอ้ก็ช่วยได้มากเลย แล้วค่าที่ผมแนะนำสำหรับนักเตะที่จะใช้ความสามารถพิเศษในการอากาศสกัดบอลทางอากาศนะ อ่าผมขอแนะนำเลยก็คือ อันนี้ ความสามารถในการมอง อันนี้ก็จะมีส่วนนะการคุมตำแหน่งอันนี้ก็สำคัญประกบตัวด้วยอ่าเนี่ยสามอันการประกบตัวการคุมตำแหน่งการโหม่งจะช่วยทำให้เขา สกัดบอลหรือเคลียร์ลูกยากๆได้ด้วยแล้วถ้ายิ่งมาบวกกับอันนี้มาบวกกับความสามารถพิเศษในการสกัดบอลทางอากาศจะทำให้เขา เป็นกองหลังที่กินได้ยากมากในลูกกลางอากาศนะก็คือแบบเซนก็คือนักเตะฝั่งตรงข้ามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไม่ได้กินแล้วหรอกจริงอ่า ทำให้เราแบบได้เปรียบมากๆเลยอันนี้ก็มีส่วนนะ อ่า โอเค มาตำแหน่งต่อไป เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ามาต่อเลยนะครับซึ่ง ในตำแหน่ง ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี อ่าเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ตำแหน่งนี้อ่านี่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะ ซึ่ง ถ้าจะให้ผมแนะนำนะมิดฟิลด์ตัวตัดเกมควรมีความสามารถในการอ่ะเดี๋ยวนี้ผมมี ความสามารถนี้ความสามารถในการจ่ายบอลเพราะเขาเป็นมิดฟิลด์คือถึงเขาจะเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกม หรือคอยไม่ค่อยไม่มีส่วนร่วมเกมนักมากนักแต่ความสามารถที่เราอยากจะให้มีก็คือการจ่ายบอลเพราะอย่างน้อยเขาก็สามารถจ่ายบอลพาสบอลได้นะถ้าจะไปให้เขามีความสามารถอย่างอื่น ก็ไม่ค่อยจะเหมาะสักเท่าไหร่นะในตำแหน่งนี้นะก็คือ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือถ้าเขามีความถ้าเขาเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยนะเล่นในหลายตำแหน่งด้วยเหมือนเซนเตอร์เนี่ยอันนี้ผมของตัวตัดเกมของผมคนนี้ ดี เอ็ม ซี คนนี้สามารถเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยก็อาจจะให้มีความสามารถในการสกัดบอลทางอากาศได้ด้วยก็ได้นะอันนี้ก็คือตามความชอบของแต่ละบุคคลนะ อ่าแต่ของผมเป็นการจ่ายบอล เพราะว่าตำแหน่งกองกลางส่วนมากก็จะเป็นหน้าที่การจ่ายบอลอยู่แล้วอ่า มาในตำแหน่งต่อมา ก็คือ เอ็ม ซี ตำแหน่ง เอ็ม ซี หลักๆนั้นก็คือการจ่ายบอลนะอันนี้มันนี่การจ่ายบอล แต่ แต่เราสามารถเพิ่มความสามารถพิเศษที่สองหรือก็คือนักเตะ ในเกม Top Eleven ทุกคนนั้นสามารถใส่ความสามารถสูงสุดได้สองอันแต่ ต้องย้ำว่าเราฝึกเราฝึกได้แค่อันหนึ่งหรือก็คือความสามารถพิเศษที่หนึ่งถ้าเราฝึกความสามารถพิเศษที่หนึ่งได้แล้วความสามารถพิเศษที่สองมันจะไม่มี ก็คืออย่างเช่นนักเตะคนนี้ของผมเนี่ยคือผม เคลียร์สปอนเซอร์รายพิเศษถึงจะได้ความสามารถพิเศษที่สองมานะครับก็คือวิธีที่จะได้นักเตะความสามารถพิเศษที่สองเนี่ยมีอยู่สองวิธีนั่นก็คือไปประมูล ไปประมูลกับเคลียร์สปอนเซอร์รายพิเศษเพื่อให้ได้แบบความสามารถพิเศษที่สองเพราะนักเตะทุกคนนักเตะทุกคนส่วนมากจะได้แค่ความสามารถพิเศษแค่อันเดียวนะซึ่งในตำแหน่งกองกลางนอกจากการจ่ายบอลแล้วถ้าเป็นมิดฟิลด์ หรือ เอ็ม ซี เอ็ม ซี อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือลูกเตะมุมอ่าเตะมุม คือถ้านักเตะของเรามี skill หลากหลายหรือความสามารถพิเศษหลากหลายเนี่ยมันจะช่วยทำให้มีผลต่อเกมได้มากด้วยซึ่งถ้านักเตะอ่าอย่างเช่นอันนี้มีเตะมุมนอกจากการจ่ายบอลนักเตะนอกจาก skill การจ่ายบอลจะมี skill เตะมุมน่าจะทำให้เขาเตะมุมได้ดีด้วยถ้าเขาเอาเราเอาเขาไปยืนเป็นลูกเป็นคนเตะมุมนะเป็นคนเตะมุมก็จะทำให้เขาเตะมุมได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นและถ้ามาบวกกับเซนเตอร์ของเราที่เติมเกมขึ้นมาและมีความสามารถพิเศษในการสกัดการอากาศเนี่ย คือคิดได้สองแง่คือนอกจากสกัดแล้วยังสามารถขึ้นมาโหม่งเพื่อทำประตูได้ด้วยนะอันนี้ก็จะมีผลมากก็จะมี skill ในตำแหน่ง อื่นๆในแผงมิดฟิลด์นอกจากมิดฟิลด์อ่าริมเส้นแล้วอ่ามิดฟิลด์ริมเส้นเดี๋ยวผมไปดูมิดฟิลด์ริมเส้น มิดฟิลด์ริมเส้นหรือ อาร์ เอ็ม หรือ อาร์ แอล เอ้ย เอ็ม อาร์ หรือ เอ็ม แอล นั้นเป็นริมเส้นหลักๆของเขาเนี่ยก็คือ การจ่ายบอลหรือการเลี้ยงบอลซึ่งก็จะมี skill ให้ฝึกก็คือการจ่ายการจ่ายบอล การ เลี้ยงบอลการลากเลื้อยเลือกเลื้อยเลยลากเลื้อยแล้วก็การโจมตีเร็วการโจมตีเร็วแล้วก็ ยิงฟรีคิกและเตะมุมนี่ประมาณ ห้า สี่ ห้า อย่าง แต่ถ้าเป็นริมเส้นเนี่ยก็คือถ้าจะเป็นจ่ายบอลน่าจะจะเป็นจ่ายบอลหรือไม่งั้นก็เลี้ยงบอลน่าจะดีกว่าเพราะว่าเขาอย่างแรกเลยเขามีทักษะการเลี้ยงบอลอ่าทักษะการเลี้ยงบอล อย่างเช่นเดี๋ยวผมสมมติมาสักตัวหนึ่งอ่า อันนี้อ่าเป็นปีกอ่าเป็นปีกอันนี้คือ M เอ็ม อาร์ แอล อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม แอล หรือ เอ เอ็ม อาร์ หรือ เอ เอ็ม แอล ก็คือเป็นปีกแต่ว่ายืนกันคนละยืนกันคนหนึ่งยืนสูงคนหนึ่งยืนต่ำ อ่า เอ เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม แอล หรือ เอ เอ็ม อาร์ จะเป็นปีก ซึ่งหลักๆพวกเขาเนี่ยจะมีความหลากหลายในการเล่นเกมรุกซึ่งจะแตกต่างจากพวก M เอ็ม อาร์ เนี่ย เอ็ม อาร์ หรือ เอ็ม ซี ซึ่ง เอ็ม อาร์ เอ็ม ซี นั้นจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมเกมรุกเท่าไหร่จะเน้นไปทางเกมรับซะมากกว่าซะส่วนใหญ่นะคือมีความเกมรุกน้อยมากซึ่งหลักๆพวกเขาจะเป็นนี่ที่การจ่ายบอลการเลี้ยงบอลหรือการโยนบอลคือจะไม่ค่อยเติมเกมสักเท่าไหร่นะในตำแหน่งอันนี้ซึ่งถ้าเราจะให้เลือกจริงๆก็คือถ้าเป็นจ่ายบอลหรือจะเป็นการเลี้ยงบอลลากเลื้อยน่าจะดีกว่า มาตำแหน่งต่อไปตำแหน่งต่อไปคือ A เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี หรืออ่ะ เอ เอ็ม ซี เดี๋ยว เอ เอ็ม ซี นะลองสมมติสมมติทักตัวหนึ่งอ่ะนี่ เอ เอ็ม ซี ตำแหน่ง เอ เอ็ม ซี นั้นก็คือเป็นกลางตัวรุกหรือมิดฟิลด์ตัวรุกแผงตัวรุกนั่นเองซึ่งความสามารถที่ผมจะแนะนำก็คือ การโจมตีเร็วการโจมตีเร็วโจมตีเร็วนี่หมายความว่ายังไงก็คือเวลาเราเล่นเกมสวนกลับหรือ counter attack หรือเล่นเกมที่แบบต้องใช้การโจมตีที่แบบรวดเร็วอ่า นั้นถ้ามีถ้านักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกเรา มีการโจมตีเร็วก็จะทำให้เขาสามารถโจมตีได้เร็วขึ้น แต่ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียตามมาหลายอย่างเราก็ได้ตามความชอบของเราเราเลือกยังไงเราก็จะ มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียตามมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่า มาที่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านั้นมันไม่มีอะไรคิดยากเลยคือมีสองอันอ่ามีสองอันก็คือ การเป็นกองหน้าตัวเป้าการเป็นกองหน้าตัวเป้าเนี้ยอ่าเนี่ยจะทำให้เขาสามารถทำประตูหรือยิงประตูหรือมีความสามารถในการเป็นกองหน้าการเป็นกองหน้าได้ดีได้สูงขึ้นกว่านักเตะที่นักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่ไม่มีที่ไม่มีคือเออนักเตะกองหน้าก็เก่งแหละแต่ถ้าไม่มีความสามารถนี้ก็คืออาจจะแบบเก่งสักอ่าสี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ่าหรือถ้ามีความสามารถในการเป็นกองหน้าตัวเป้าก็อาจจะเป็นสัก หกสิบ เจ็ดสิบ เลยก็ได้ และถ้ายิ่งมีดาวเยอะดิก็โหไม่ใช่หลักร้อยเลยเหรอหลักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะครับผมอ่าแต่จะมีอีกอันหนึ่งก็คือการยิงจุดโทษ อ่าการยิงจุดโทษก็เหมือนกับผู้คืออ้างอิงคล้ายๆกันเลยกับผู้รักษาประตูคนหนึ่งเยอะคนหนึ่งเซฟคนหนึ่งยิงอ่าเนี่ย ซึ่งก็อย่างที่ผมว่าแหละคือ มันไม่ค่อยได้ยิงจุดโทษหรอกเพราะฉะนั้นกองหน้าเนี่ยผมแนะนำเป็นกองหน้าตัวเป้าดีกว่าซึ่งค่าเฉลี่ยที่เราไม่ค่าเฉลี่ยเราไม่ต้องดูเลยค่าเฉลี่ยเราดูไม่ยากคือกองหน้ามันก็เป็นกองหน้าอยู่แล้วเราสังเกตแค่การจบสกอร์กับการยิงแค่นั้นพอแล้วอีกอย่างหนึ่งยิงฟรีคิกยิงฟรีคิกนี่ วิธีดูเอ้ยพี่จะดูยังไงว่านักเตะคนไหนยิงฟรีคิกได้อ่าผมขอแนะนำในคลิปนี้เลยนะ สังเกตสามอย่างสามอย่าง ถ้าจะให้นักเตะคนนั้นยิงฟรีคิกสามอย่างอย่างแรกเลยคือต้องมีความสามารถในการยิงฟรีคิกอ่า อย่างแรกเลยคือนี่ skill หรือความสามารถพิเศษในการยิงฟรีคิกนี่หนึ่งอย่างละอันนี้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะแค่นี้ก็เก่งแล้วนะ อย่างที่สองที่ต้องดูก็คือ อ่า ก็คือการยิง การยิงนะเดี๋ยวนะ การยิง อ่ะไม่เป็นไรการยิง การยิงการจบสกอร์และค่าพลิกแพลงค่าพลิกแพลงจะอยู่มุมจะอยู่ทางขวามือนะข้างล่างข้างล่างข้างล่างมุมขวา ที่เป็นสีฟ้านะสภาพจิตใจอ่ะอ่าจะอันพลิกอันพลิกแพลงอันสุดท้ายเลยแล้วก็ข้างกันคือข้างๆกันก็คือสีแดงค่าเฉลี่ยตรงกลางนะก็คือการจบสกอร์ที่อยู่ข้างล่างสุดแล้วก็การยิงที่อยู่เหนือขึ้นมาอีกทีหนึ่งอ่าสามอย่างนี้ ถ้า เรามีนักเตะที่มีสามอย่างนี้ครบเราฝึกให้เลยยิงฟรีคิกจะทำให้เขายิงฟรีคิกได้ดีมากๆก็คือมีโอกาสเข้าด้วยนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนก็คือ skill skill หรือความสามารถพิเศษนี้นั้นก็จะทำให้นักเตะเก่งขึ้นแล้วก็จะมี ความสามารถในด้านนั้นๆมากขึ้นแล้วแต่เราเลือกจะให้เหมาะสมกับนักเตะคนนั้นนะอันนี้ก็จะมีผลด้วยคือนักเตะคนนั้นถนัดยังไงแล้วก็ให้ความสามารถพิเศษอันนั้น ถึงจะเหมาะกับตัวเขามากกว่าดีกว่าเราไปเออนักเตะเก่งอย่างหนึ่งแล้วเราให้ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือคนละทางเลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเลือกความสามารถพิเศษให้เหมาะสมกับนักเตะและนักเตะก็จะเก่งขึ้นมาเองนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ และ ยังไงถ้ามี ข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่คลิปผมด้านล่างได้นะคอมเมนต์ได้ข้างล่างได้เลยนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยครับกด subscribe ด้วยนะอ่า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วถ้าอยากรู้เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเกม Top eleven เดี๋ยวผมจะอัดมาทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับผมก็คือ ถ้าใครชอบเกมนี้อยากเล่นเกมนี้อย่างจริงจังก็สามารถดูคลิปของผมได้นะครับผมก็ก็ยังไงก็ขอบคุณครับ